สำหรับวันนี้เราก็จะพามาดูกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ กบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ไม่เยอะนะครับ ประมาณ เจ็ดแปดตัวนะครับเจ็ดแปดตัวมันก็จะแอบอยู่ในนั้นเนาะ แอบอยู่ในนั้นแล้วก็ในเกาะในฟาง ในฟางเนี่ยนะครับ ผม ก็จะมี มีแอบอยู่นะครับ แอบในหลุมในอันนี้เขาจะทำคล้ายๆไงมันเนาะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรเขาจะทำที่แอบของเขา หลบอยู่แล้วก็เราเราเอาเฟืองเอาฟางเอาเฟืองเนาะ เอาเฟืองใส่ ให้เป็นที่ที่หลบ ที่หลบของเขา เวลานี้ก็ให้อาหารเม็ดนะครับ พวกอาหารพวกอาหารปลาก็ได้ครับให้ได้นะครับ รอดู เวลาเขา ถึงข่าวเขาอันนี้เนาะออกลูก เขาก็จะมีลูกเราก็จะออกมา เติมน้ำเอาฟางออก เติมน้ำให้มันถึงหน้ามันก่อน ให้ถึงหน้ามันก่อนแล้วค่อยไอใส่ฟางไอใส่น้ำเอาฟางออกใส่น้ำอันนี้จะเป็นบ่อพลาสติกนะครับ ที่ใต้ฟางเนี่ยเป็นบ่อพลาสติก เราทำเพื่อ เพื่อไว้เพาะพันธุ์กบลูกออสลูกออสเนาะ ก็สีเหลืองทองสวยงามครับผม โอเคครับ ดูวันละนิดวันละหน่อยเนาะ